รถไฟอีกแล้วหวัดดีเล่นรถไฟมาสองสามวันติดแล้วหวัดดี
เพื่อนนายตาแห้งหมดแล้ว
เล่นจนผมขึ้นเลยเหรอ
นายตาแดงเลยนะเล่นจนตาแดง
<laughs> เล่นจนตาแดงเลยไม่เปลี่ยนสายบ้างเหรอขับรถไฟไม่เบื่อเหรอเปลี่ยนสายก็ได้เกลลี่ให้คนอื่นไปขับแทนเกบ้างเว้ยแกจะได้มาเดินบ้างเว้ย
มันมีใครขับ มันมีใครขับก่อน ถามงี้
ถามก่อนลองถามเพื่อนๆก่อนอีกสักคนนะลองถามดิอาจจะมีก็ได้ไม่ถามไม่มีใครบอก
เฮ้ย ใครอยากขับรถมั่ง ขอเสียงหน่อย
ไม่
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นมึงก็ขับต่อไปตามนั้นวันนี้พี่โอเว่นอยากจะเป็นปรมาจารย์ฝูงเหลือเกิน
เฮ้ยออม
Pack Master เนี่ย
นายจะบอกจะตัวกูจะตัวแก้แค้นนะ
กองทัพ กองกองทัพหมา
วันนี้พี่โอเว่นจะเลี้ยงหมาเฮ้ยใครมีหมาใครมีไอ้นายมีไหมเหรอมีหลายๆคนที่จะได้เลี้ยงกองทัพหมาสองคนไม่ต้องไม่ต้องเล่นหมดนะเดี๋ยวแม่งแพ้เล่นในเม
ได้ ได้
ได้
เอาไอ้ของมึงเนี่ย
ไอ้ไม่อยู่ไอ้
ออก
กู
ไม่อยู่อะดี
ออกออก
กูมีเวลาให้ทั้งวัน เอ เอฟ เค ไปไม่ไปมึงมา เอ เอฟ เค ตอนเข้าประตูแล้วถ่ายอยู่
โอ้ย
ผมจะกิน
ห้อง
อุ้ยเป็นกองทัพหมา
ไก่
ห้องเก็บหมายนายได้ปะไม่ได้วะ
อุ้ย เก็บได้มันก็เหมือนกันนะเวนมีสามตัว
นี่นี่นี่
ห้อง
เพราะว่าเกมนี้
เริ่มเริ่มเริ่ม
ว่าเกมนี้มันมีสิ่งเหนือธรรมชาติตั้งแต่เมื่อวานแล้วเว้ยทำไมแบบธรณีมันจะสูบปืนเราตลอดเวลาเลยวะ
ใช่เวลาจะมาอัปเดตแม่งของไม่จะจมดินเรื่อยๆตลอดเวลาเลยเอาละ พวกมึงพร้อมที่จะ เกลียดกูหรือยังพร้อมจะเกลียดชังกูหรือยังกูพร้อมจะเครดิตติดลบแล้วเว้ย
ตายกันแล้ว
เราเราเมื่อวานอ่ะกูอยากได้เป็นคนเมื่อวานอ่ะ
รถแน่นอน เออวิ่งเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ย ไอ้บอลที่อยู่ไอ้
เฮ้ยอย่าดันกูออมดังก็นั่ง
เอ้ยสุดท้ายไอ้บอลที่อยู่ข้างหน้ากูก็เก็บหมดอยู่ดี
แล้วเงินบอลที่มึงอยู่ในนี้มันหายไปแน่คอยดู
กูมีสองโอเว่นให้เว้ยคนนึงเก็บบอลไปคนนึงก็ชอบเก็บบอลเว้ย
ไปดิ
กูกูกูไม่อยากกูไม่อยากได้มึงอ่ะ
อย่าพูดเลย
เดี๋ยวมีมีแร่กลางทาง
แม่ง
อย่าอย่า
เบรกให้ขุดด้วยล่ะ
กูไม่อยากเอากูไม่อยากเมื่อกี้พูดอะไรนะ
มีมึงอยู่ด้วยแล้วแม่งชอบมีแต่เรื่องแปลกๆ
ไม่ไม่ก่อนหน้ากดกดอันดูอีกรอบนึงเมื่อกี้พูดอะไรก่อนไอ้หน้านั่นเมื่อกี้
จอดจอดจอด
ไม่อยากได้มึง
มีแร่มีแร่
เออเนี่ยมึงเลิกพูดอะไรอย่างงี้ไปเดี๋ยวเด็กแม่งก็เอาไปวาดอะไรนู่นนี่อีกเลย เนี่ยมึงพูดอย่างงี้อีกแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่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 ต้องกลัวโดนอยู่แล้ว
กูผิดอะไร กูผิดกูผิดอะไร
มึงรอดู fan art ได้เลยเว้ยกูไม่เชื่อกูเหรอมึงจะรู้สึกขนลุกไปเวลามึงพูดอะไรแปลกๆมึงต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะเว้ยมึงกับกูต้องร่วมมือกันนะเว้ยไม่งั้นกูกับมึงจบแน่เว้ย
แล้วมันแล้วไม่แล้วแล้วไล่ออมมาไล่นายทำไมต้องเป็นกูวะทำไม
มึงกับกูต้องวางแผนกันเวลาจะพูดจะพูดอะไรห้ามอะไรที่มัน
ทำไมกูต้องโดนอะไรอย่างเงี้ย
sussy เว้ยไม่งั้นอนาคตมึงกับกูจะจบเลยเว้ยกูจะไม่มีเมียเลยมึงสองคนกับกูเว้ยเพิร์ดเด็กมาเจ้ากูกับเพิร์ดไปจิ้นเว้ยแล้วคนที่เข้ามาหากูเขาก็คิดว่ากูเป็นเกย์เว้ยอนาคตกูจะจบเลยมึงด้วยเว้ยมึงต้องมึงต้องร่วมมือกับกูนะเว้ย
โอ้โจร
ฮ่ากูไม่ตายยูโกะฮิวกูเรื่อยๆตอนเป็น
หมาปะ
ก็ไม่ไม่เห็นอะไม่เห็นว่าเป็นโดนยิง
คนสร้างมัน
เฮ้ยหมาสองตัวตรงนู้น
ที หายเกินครึ่งอะ
เอาเอา
จอดดิ
โอ้ไกลจังเลยโอ้ยไกลชิบหายเลยวะเอาเอาในคลิปนี้จะรวบรวมกองทัพเอาเอาหมาเก้าตัว
จอดดิ
เฮ้ย หยุดห้อง Thank you.
เว้ยก็เว้นเห่าอ่ะก็ไอ้นี่ไงเห่าแบบนี้ไปเลย
แต่
กว้างขนาดนั้นเลยเหรอ
ระยะฮิวการสุดของยูโกะคือตรงเนี้ยแล้วมันอยู่ตรงนู้นอะ
ฮะ โอ้แล้วรัศมี
แล้วแบบ โคตร
แล้วจะมีโคตรกว้างอ่ะ
โหเลือดโอ้ยเลือดก็กลับมาฟื้นฟูนึกว่าหมด
โกงอยู่นะพูดจริงๆอ่ะ
normal ไอออมมึงที่เดิม เฮ้ยเข้าไปเข้าไปอย่างเดียว
กูหมดเปื่อยอีกแล้ว
เออสายมือฟาร์มอ่ะ
ตามจอ
เนี่ยเนี่ยไอคอนเทนต์หาฟาร์มเนี่ยมันไม่อย่างงี้วะมันต้องมาให้กูหลังๆไม่ให้แต่แต่เริ่มเลยวะ
เออถ้าเป็นเจ็ดแล้วเราขอดาบเจ็ดได้ว่าถ้าได้
เออเออ
เอาไปเลยฉันเป็นคนเลี้ยงหมา
เพราะว่าเรามี damage ตีไอตี melee แรงขึ้นเลย
กูเด็กเลี้ยงหมาไอ้นายหมาถ้ามันอยู่ในกระปุกในถุงเราเนี่ยมันหิวตัวเองได้อยู่ข้างในใช่ปะ
ไม่เนี่ยเห็นนายปล่อยออกมามันก็เลื่อนเท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่เหมือนมันฮิวแค่คนอ่ะของโกะ
เนี่ยมันไม่ติดไปแล้วเว้ยเป็นไรไม่รู้เว้ย
รักแน่เลยเว้น
ฉันรู้สึกได้ถึงความมืดมิด
เก็บมาไม่ได้ดิ
ไม่เป็นอย่างงี้อ่ะ
หมาป่ามาแล้วทุกคนระวังด้วยหมาป่าเกิดแล้ว
เอ้ยขอ เอ้ย
มืดชิบหาย
คุณพร้อมไรหรือยัง
มาแล้วจ้ะสมาชิกคนใหม่
โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดน
เฮ้ยเดี๋ยว พระจันทร์อ๋อพระจันทร์มันเล็กนิดเดียว
ฮัลโหล
จันจันซอมบี้จันซอมบี้จันซอมบี้แล้ว
ฮัลโหลใจเย็นไอ้ที่ขึ้น
ขึ้นเลย
โดน
มาไม่ใช่กูออมไอ้ออมนับนับครบไม่ใช่คนนั้นเป็นผี
โดนแพ้แล้ว
เออใต้รถเหรอมึงกูเห็นนะมันแอบอยู่ใต้รถไฟ
เอา
นี่ไงกูเจอมึงแล้วจริงด้วยอืมแมปตอนกลางคืนแบบเข้าหมู่บ้านเข้าถ้ำมองไม่เห็นนะเวลาตัดต่อกูต้องเร่งแสงให้คนดูอะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
มืดเลย
โอ้ยโดนลากไปกับพื้นโอ้ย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 
ปล่อยหมาหมาตายแน่เลยหมายังไม่พร้อมเลยโอ้นายปล่อยแล้ว
ยูโกะไปฮิว
กูเล่นกีตาร์จากที่รถเนี่ยแหละ มันถึงเว้ยเล่นกีตาร์จากที่รถอะไปอะ
ห้อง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 
กัดกูแล้ว กูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธกูไม่ไม่มีอาวุธ
ห้อง ห้อง
โอ้ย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 
ห้อง
คนขับอยู่
อ๋อมี อ๋อมีพวกตีนี่อ๋อมีพวกตีมัน
อือ อือ
กองทัพหมา
อือ อือ
ลุยเลยลูก
อือ
กูไม่มีพวกกูมีแค่ที่
เฮ้ยหมาหมากูกับหมานาย โอ
คนขับโดน
้ แม่งกูก็เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยแม่งไล่ดูดไปเลยเราถ้ามันเกินถุงแล้วเราก็จะเอามันมาไว้บนรถไป
ให้คนขับไปแล้วบอก
ตรงนี้ตรงนี้ได้
ขับอยากไปแล้ว
ๆทำไมตัวเรามันทำไมตัวเพิ่มมันถลายวะ
ห้อง
มัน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 จะเป็นแค่ตอนวางของไว้นะนายลองวางแบบล็อกของแล้วสักชิ้นอะไม่จะเป็นอย่างนั้นเลย
อะไรวะ
กูเร็วกว่าหมาว่ะ
ปาดแม่งเลยเฮิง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 
หายไปยังครับผม
เฮิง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 
หมาเป็นไม่ใช่จิ้งจอกเป็น
ไป
วัดดาเอ็กดีซีเฮิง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 
ดี
ห้องห้องดี
คิดถึงเขาคิดถึงเขาไม่ยอมมาเล่น
มีได้การใช้กูฝึกแล้วเหรอกู
เราเราเราก็ถามเขาไปว่าเรื่องนี้จะไปเล่นตอนไหนแม่งก็เฮ้ย
ช่วยใส่เราอ่ะ
มันขู่มันขู่แล้วเว้ยมันกลายเป็นหมาเลยก็เราเริ่มต่อต้านเลยนิสัยต่อต้านเลยเป็น
ต่อต้าน
นิสัยของวัยรุ่นเว้ย
ต่อ
ถือไว้
ไอ้คือม้า
ต้านต่อต้าน
ทำเอ็กดีมาแล้วโอ้ย
โอ้โหหมาเต็มเลย
นี่อยากได้เนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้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 
อยากได้ชุดเกราะ
อยากรู้จริงๆเลยคนที่ไม่ขายของเลยจะทำยังไงกันดี
เฮ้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 
อะไรวะ
มันมันมีหลาย
ตัว
อะไรเนี่ยเว้ย
อย่างบั๊กมากๆเลย
ตัวกูเป็นไรวะมันชอบถลายไปทางซ้ายรถตลอดเลย
เราก็เป็นเว้ยเราก็เป็นเราก็เป็น
ถ้ามากดวางของกับพื้นอ่ะมันจะไอ้นี่เออกองทัพหมา
อะไรอะเนี่ย
ครับหมาเนี่ยนายซอมบี้เดินมาผ่านตรงเนี้ย
เนี่ยแบบถ้าตัวอะไรขึ้นบนรถไหมเราเดินผ่านในพวกหมาเนี่ยเลือดหายหมดเลยพวกนั้นอะ
อะไรแม่งวิ่งเข้ามาใกล้หมาพวกนี้จะตายหมดเลย
<laughs> ชี้หมาหมาหมาแดดเดียว
โชคดีนะครับทุกคน กูเข้าไปกูตายแน่นอน
เดี๋ยวไม่มีมากูเดินช้าเลย
เอาเอา
ไอออมกูแม่งมันแม่งแอบมองใครอยู่วะน่ะ
เอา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 
กูมองพวกมึง
ผมหยิบแผ่นหยกมาแล้วนะเพิร์ด
ไว้ไว้เจ้าที่กันเอายืมไปเจ้าที่เลย
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวแล้วเพิร์เก็บกันบอยหมดแล้ว
เก็บมาแล้วกูซื้อค้าผิดไปกูขอกูกูกูจนแล้วเว้ย
ไอ้
กูจะซื้ออะไรมากูกดซื้อแฟมซอมบี้เลย
เอาละหมาน้อยมันต้องชอบกระดูกแน่ๆเว้ยตามหากระดูก
หาแล้ว ยิงดิ ยิงกูหน่อย
ไปไหนอะมันจะหาหมาให้ออม
มันจะไปกัดหมา
นี่ไงนี่ไง
เอาเราเอา
ไอออมไม่เกี่ยว
อุ้ยกระดูก
เอาเอาเอา เก็บทองไปสิ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ให้หน่อย
เข้ามาแล้ว
โอ้ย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 คุ้มกันไอ้เพิร์ดอือ
กดดี อยู่กับมืออย่าหยุดอยู่กับ
อือ
ตอนนึง
เอา
อือ
กำลังวิ่งเข้าดู
เราเอาเอาเอาละ
มันกำลังวิ่งเข้าดูมัน
อือ
ไอออมเดินกลับไปหาระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาเอา
ไหนไหนไหนเอาเอาเอา
เฮ้ยหมากัดหมากัด
เอาเลยลูก
แม่ง
อ่ะ
ไอ้กระบังคนเดียวนะ
อ๋อ
กูปล่อยใส่หน้าแม่งเลย
ไอ้ฟ้าเอ็มบอด
ตอนนี้เรามี buff infinity แล้วเว้ย buff นั้นเราจะไม่เป็นไรทั้งนั้นเว้ย
โคตรโหดเลย
คนที่เหลือไปไหนมาละ
โอ้ยอันนี้ทีลิง
เก็ตเล
ไอ้บัฟอะไร
่
นะ
เฮ้ยป่าพ่อมึง
เรียบร้อยอยู่ก่อนไป
เอาไว้นาน เดี๋ยวแล้วทำอะไรกันอยู่
มันมือมึงจะหยุดดีทำไม
ไอ้ไม่ไปเลยนะไม่เป็นไรออม
มือมึงหยุดดีทำไมยุโก
กำลังที่อยู่ที่เลย
ไอ้
ไม่ต้องมายุ่งกู
ไอ้กูไอ้กูปาระเบิดไปโดนออมเอาดิเอายาให้ออมหน่อย
ก็ก็ก็จงใจอ่ะเออเว้ย
กูไม่รอมาเลย
ออมปาระเบิดให้กูนะ
โอ้ย
กูเอาออมที่เลือดขึ้นให้ออมเลือดมันเด้งด้วยเห็นปะ
ถ่ายไปลงเรืออย่างเด้งเลย
กูเอาออมไปบังระเบิดให้
เดี๋ยวบอลเลยเพิร์ด
ดาบเจ็ดกูอยู่ไหนอะ
ทุบออมหน่อย
ทับเจ็ดอยู่ตรงนั้นอะ
แต่ดาบเจ็ด
ได้แล้วเหรอ
ทับเจ็ดเหรอ
เออ
ของไปหมดแล้ว
บักแล้วเอ๊ะมันโดนระเบิดป่ะเพราะมันถ้ามันโดนระเบิดมันปลิวหายไปเลยเว้ย
ฮะ
มึงหาอะไรอยู่
แต่มันแสดงว่ามันโดนระเบิดเลย
ดาบเจ็ด
กูว่ามันล่วงมันมันล่วงดินไปก่อนระเบิดจะระเบิดตั้งนานแล้วเว้ย
เอ๊ะเจ็ดมันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเปิดแต่เมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ย
กูไม่ได้เปิดเลยไม่ได้ยุ่งเลย
ใครมันรีบใครใครใครมันรีบเปิดเนี่ย
อยู่กับใครเปล่า
ใครใครใครมันไอ้นี่มันรีบเปิดเนี่ยเนี่ย
เปิดไว้ได้จริงแต่ไม่ได้แต่ไม่หยิบอะไรเลยนะหยิบแค่ทองนะ
ระเบิดมันไม่ได้
โอ้มันเพราะไม่พอมันเปิดแล้วของมันเกิดกันระเบิดมาเลยโดนรับกระเด็นไง
โอ้ยหายแล้วกูต้องเปิด
ก็หยิบไป
night vision
คุ้มกันคนขับด้วย
อ๋อ
เคลียร์
เดี๋ยวตรงนี้นะแล้วเอามาเอาผางไม้เข้ามา
เคลียร์ เคลียร์ เอ้ยพอหยิบแล้ว
ไปแอบเลย แอบหมาป่าแล้วโอเค
มาป้าพิสิทธิ์เองว่าเรา
กูเห็นกูเห็นโอ้กูเห็นตาแดงๆเดินตามกูกูเร็วกว่ามึงไอ้โง่
เอาออกเอาทางออก เฮ้ยเดคิวล่าอยู่หลังประตูมันอยู่หลังกำแพงเฮ้ยเดคิวล่ากูเห็นมึงนะมึงแอบมองหัวนี่เอ๊ะ
กูเร็วกว่าพวกมึง
ออม
ตาย
ออมออม
ผมตายแล้ว
ไอ้ออกไม่
ไอ้พวกบริจาคเลือดเหรอปล่อยให้แม่งดูดอยู่ไหม
โอ้มึงถ้ากูมีดาบเจดนะกูสบายเลยเนี่ยกูนั่งไคพวกนี้ตีโง่ๆสบายเลยโคตรง่ายเลยเว้ย
Let's go let's go let's go go home let's go home
ไป
กูงอน
กูสิต้องงอนไม่มีดาบเจด
Sit
อื ม
do your job
กูงอนไอเว่นไอเว่นมันปาระเบิดใส่กูกูเห็นคาตา
Sit down sit down
<laughs> มี นี่อีก
No you a bomb me
อยู่ผม
Bullshit
Fuck you
โอ้โห
You bomb me
อะไรของมึงสองคนเนี่ย
ได้นิดหน่อย
แม่งแคมโจรด้านซ้าย
A little bit
มือ
a little bit
Yeah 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 bullshit
<laughs> โอ้
กูบูลลี่กันเลย
ออม
โอ้โอ้โอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยโอ้ย ยูโกะอันตราย
โจโจโจตายโจตาย
โอ้
เลือกกูหายไปเลย
โอ้โหหน้ากู หน้ากูสั่นเลย
ได้เหรอ
ไอ้นายจงดูการกวาดล้าง
Go go
ของทับหมา
เอางำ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  let's go คืนหมามึงเจอกัน
อะไรเอาเลย
คืนหมาคืนหมาเอา เออหยุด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  อันไหนของกูเนี่ย ชิบหายแล้ว อ้าวกลับมาสิบครบเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิร์ดอะไรเนี่ย
ระดับเจ็ดเว้น
กูไม่รู้ก็มันไม่มีนั้นน่ะ
อยากเกลียดกันนะมาแก
ไปรีดีกว่า
ได้ไหมเหรอได้นะ
The fuck no no
จะกินหัวเลย เฮ้ยเฮ้ยดูดูดูสแตนออมเลย
นักกล้าม โอ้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 
เองอ้าไม่มึงฆ่าหมากูไอ้นายดูดิ
ไหนปืนไม่มีแล้วก็บอกอะ
อะไรวะน่ะ
มาอย่าเข้าหมา
ยูโกเดินมาดิ
โอ้โหอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมึงไปไหน
มึงของให้ขายเต็มเลยมึงมาเก็บเร็วนายเดินมานายของเยอะมากเลยมาช่วยขนหน่อย
เรื่องของข้าหมาแป๊บ
เออเออ
โอ้ยมาต่อยกูหมัดหนึ่ง
ฮะ ฮะ
เว้นหมาก็ไม่หา
ดึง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 
หลังเว้น
โอ้โหกลับไปลูกดึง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  ฮะ
ตัวสู้กูเป็นสุบตัวกุลา
เอาเลยลูก
เอาดีกว่า
เราต้องแบกให้หมดเลย
หมาตายไปแล้วก็มีหมาใกล้ตายด้วย
นายมาช่วยแบกเลยเดินเล่นอะไรไปกูแบกคนเดียวเลยเนี่ย
ผมบอกเลย
มันมันดูเละเทะจังวะ
เฮ้ยเสียหาย
เอ้ย นั่งนี่
มีคนนั่งมีคนนั่งแล้ว
ไม่ที่นั่งเฉพาะนักดนตรีขอตะไคร้กระดูกนี้ทิ้งก่อน
มีมีหมาแย่งนั่งเลย
ต่อมึงตายกว่า
มีที่รักษาหมาไหม
ไม่มี
โอ้ย โอ้ยป้อมยิงหมา
อะไรอะ
กูระบบ เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็น เอ ไอ เหรอ
ไอ้บ้าอะไรไอ้อะ
ใช่
ไอ้นี่มันของออมมัน
How are you How are you today
I'm fine thank you
ไม่ใช่ไอ้นี่เด็กไทยเลย
เด็กไทยเลยแม่ง <laughs> ไฟ thank you จะ
เอาไม่ได้
บอกเลยว่าไส้แตก
ติดเหล็กเอ้ยเอ้ยมึงจะทำคอนเทนต์รถไฟหุ้มกร่อยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้คุ้มก่อน
กันแดด <chuckles> รถไฟกันแดดเลย
ติดเหล็กจำนวนมหาศาลของมึงอ่ะคนดูสองแสนเลยนะเว้ยไอเดียโคตรมันเจิดจอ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 ด
อะไรอ่ะ
เอาหมาเว้ย
เอามาเจ้าหมาเจ้าหมาช่วยยิงหมาให้หน่อยยิงหมายักษ์ให้หน่อยโอ้ยหมาตายอีกแล้วแม่งโดนเหยียบ
มึงทำอะไรเพิร์ดโก
กัดกูเออ เฮ้ย ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้ my god งานหยาบหมาหมากูแล้วเว้ย
โอ้ออนยูไลออนยูไล
งานหยาบหมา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 กูแล้วเว้ย
ปล่อยหมาเลย
I
ปล่อยหมา
ใช่
stop
เลยไปเลย
ปักไอ้ปักปักกิ่ง
ดอก
โหอีกพักหนึ่งอะกว่าจะเช้าอะ
ด็อกนำกองทัพเปิด
ไอ้ปักกิ่ง
night vision และนำกองทัพไป
ไอ้ปักกิ่ง already
ลดภาระไอ้เพิร์ด ด้วยกองทัพหมาหมา
ไม่ระวังหมามันติดเลยนะเพราะหมามัน
เอ้ยมันมีป้อมไม้อยู่ใกล้ๆ
อูเพิร์ดเยอะมากปล่อยให้หมาเป็นจับนาทีไป
เอ็ดเดินเดินเดินสบายชิวๆเลยแม่งหมาไล่กัดเลย เฮ้ย คนเล่นเพลงอยู่ไหน
เป็นผู้ใช้หมารู้สึกไง
คนเล่นเพลงหมากูตายหมดแล้
เดี๋ยวแล้วบอก
อ๋อ
ว
ปกติมันฮิวหมาไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ไม่หิวคนด้วยมึงอะ
แต่แต่ฮิวคนก็ได้
เฮ้ย
แต่แต่มันไม่หิวคนไงอยู่ไกลเกิน
กูต้องอยู่ตรงกลางหมู่บ้านใช่ไหม <chuckles> อยู่ถึง
เฮ้ยเพิร์ด step step กูลูกมันมาตีกูไม่ได้เลย
เออ
แต่มันแต่แต่มันตีเพิร์ดโดน
ไอคนฮิวกูมันอยู่ไหนวะมึง
มันเดินมาแล้วน่ะ
เฮ้ยเพิร์ดมึงตาย
กูตายอยู่เหรอ
มึงกลายเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ผีดิบไปแล้วเว้ย
มึงชุบกูดิถุงกูหายเว้ยมึงต้องชุบกูเว้ยมึงต้องชุบกูนะเว้ยกูกูอะดรีนาลีนลิซูชิเนี่ย
เอ้ย ไอ้นายชุบสิทำไมกูชุบไม่ได้วะเอ้ยงงมันอยู่เพิ่ไปเกิดเอง
เก็บทองหน่อยโอ้ย
คือโยโกะจะซื้อจะซื้อปืนลูกซองเอามาป้องกันตัวหน่อยก็ได้นะ
<chuckles> กูจะไปหาที่แอบ
เลยไปบอกแล้วกูคือบอลฮันเตอร์ในตัวกูแตกมาเป็นบอลด้วย
กูกูกูหนึ่งวีกี่ตัวก็ไม่รู้ในนี้อยู่เว้ยเออกูตายละ
ไม่นะ
ขวามือมันมีนั่น
ยูนิคอร์นป่าวะน่ะ
อ๋อกูเห็นไอ้เพิร์ดตายแล้วเฮ้ย
โอ้ยยูนิคอร์นอ้าว
ไหนวะ
เมื่อกี้แค่นั้นเลย
โอ้
เออว่ะยูนิคอร์น
ยเชี่ยกูเกือบไปแล้ว
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งดันมาดิเออนั่นแหละ เออโอเคไปขี่เลย
น่าเฮ้ยอะไรข้างหน้าเฮ้ย
บอกกูด้วยกูมองไม่เห็นอะไรเลย
พอเลยพอหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยเอออยู่ตรงนั้นแหละเออหยุดเลย
เลยชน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 ชนเลยชนเลยเออนั่นแหละ
โอ้ยมันมีคนยิงกู
เออ เออเออโอ้ว้าว
ยูโกะแล้วทำไมเราไม่ขึ้นไปไอไอไอบนนั้นอ่ะมันปลอดภัยกว่าเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมดละ เฮ้ยไปหลังเข้า
โอ้ยมาแคนเซิลกู ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครเป็นไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มาปลาอะไรแก
อ่ามึงขึ้นมาไม่ได้ง้อไอ้เพิร์ดหมามันแคมป์ไม่ให้กูชุบ
จะตายแล้ว รอก่อนแล้วเบิร์ดรอก่อน
อ่าเกิดอะไรขึ้นวะ
มึงขยับมาใกล้ๆได้มึงเคยออกไปข้างนอกเลยก็ได้
หมาเต็มเลยเบิร์ด
ไอ้ออมตรงมึงน่ากลัวมาก
เนี่ยแม่งกูอยู่ข้างหลังมึงมาชุบกูไม่ได้เหรอ
มันมีหมาแคมป์อยู่
ตรงกูเนี่ยนะ
<chuckles> เอามือไปมือ
เออบนหลังคาน่ะ
ได้
ฮะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อไอ้นี่
ปีก
ออมขับรถไฟมาข้างหน้าอีกเลยปะ
เว้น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 ดู
มึงไม่มีปืนกันจริงเหรอ
ไหน
อืม
กลับมาแล้ว
พอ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 จะเอาปืนยิงให้ เออเดินเดิน เออ
โอ้โหตัวระเบิด
ไอ้ ซุ่มบ้ามซัมเบ้ตรงนี้
ไม่ยิงกันฝั่งไหนแล้วปะ เออเออตายเพิ่มเหรอ
ไอไอหมาไม่ไรเอเพิ่น
ยิงมันเนี่ยยิงมันเนี่ยเอาดิ
ไปละโอเค
เฮ้ยเช้าเช้าแล้วเช้าแล้ว
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มีกำลังใจขับแล้ว
โอ้โหพลังเงินตาวะ
เอ่อ rich man นะ the rich man
The rich man in the world เว้ย
You know I'm uh
ไม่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 
Dubai. I am Dubai. Let's go.
อันนี้
Okay, okay. Oh, money, money, money. Yeah, I'm sorry, sorry. Thank you.
ไปแปะติดบอลหลังกิสลี่
ได้ได้ดูดินายดูดูดูเก้าอี้ดิ
Oh, I stop. I'm stop now. I'm stop.
ตอบดิแล้วเราก็ต้องการขาด
มามาอยู่ดีมึงเป็นลูกครึ่งหลังขึ้นมาเลยพูดภาษาอังกฤษ
Ah,
ก็พูดอังกฤษ
I have money.
ไอ้เหี้ยวันนี้
ถ้ากูดึงเงินออกหมดมึงจะกลายเป็นอีออมคนเดิมเลยใช่ไหม
ออฟไทยแลนด์
Yeah.
มึงจะกลายเป็นออมไทยแท้แล้วกูดึงเงินออกหมดเนี่ย
You try this?
อยู่ไทยดิอยู่ไทยดิให้กูลองเหรอ
เดี๋ยวกู
Oh, oh, very good, man.
ก่อนตอนเนี้ย ถ่ายเลย เฮ้ยเมืองว่ะใกล้กว่าที่คิดแล้วกูเห็นไอ้เพชรกำลังโดนแล้ว
ไอออมพร้อมยัง
ทนน้อมขับไปเลย
โอเคโอเค
โอ้ โอ้หมากูก็ไปโอ้กูรอซอมบี้ออกมาจากครึ่งเมืองมันโดนรถไฟทับตาย เฮ้ยดูรู้ เฮ้ยมีแขนกูมีแขนคนเดียวไอ้พวกโง่
เออเออเออ
อันมันรูปเงินเป็นไม่เกี่ยวกันเลย
เออกูมีแขนคนเดียวไอ้พวกโง่ ไอ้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 นี่ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่สาวๆของออมเหรอ
กูมีเยอะมากเลย
ฮะ
กิลลี่น่ะแต่สาวๆเกณฑ์อ่ะ
Where?
ไม่เกี่ยวอ่ะเว้นเอาคุณ
Oh, hello, girl.
แผ่นรองบอล
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ลองบอล
มึงจะเอาบอลไปลองขี้ลองฉี่ไอ้ออมเหรอ
นายเจอแล้วมึงดูดูดูดิ
อ๋อ
Oh,
อันนี้มันจะล็อก
ไอ้เหี้ย
มีแผ่นรองด้วยออม
ไปลองขี้ลองฉี่ไอ้ออมเหรอนะ
I I like this.
พายผู้ผู
เฮ้ยหมาหมาเฮ้ยขอขอเลยว่าขอสักตัวเหอะอยู่มันไม่มีหมา
ทำอาชีพไม่ได้เสร็จสักทีดิเว้น ไม่มาลองเก้าอี้เปล่าเราจัดเก้าอี้ไปให้เว้นเลยเว้น
เก้าอี้เก้าอี้ข้างหน้า
โอ้ย
ไม่เห็นข้างหลังวะ
ใครจะไปนั่งวะแม่งเฮ้ยหมาหมาหมาพอพอพอหยุดหยุดหยุดไอ้ออมออมหยุดหยุดหยุดยิงหมาหน่อยยิงหมายักษ์หน่อย
เออ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว หยุดหยุด มึงจะไปไหน หยุดปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวนี้กูไม่สั่งเดี๋ยวนี้
โอ้ฝักฟ้า
โอ้ โห กูไม่เคยเห็นหมาเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอย่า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 ฆ่ามันนะโอ้ยมันจะฆ่ากูเลย
อะไร เอาอะไรจะไม่ทำ
ระเบิด
โอ้
ไอ้หัวแม่งหยุดเลย
เนี่ยกำลังจะนี่ กำลังดู
กำลังจะอะไร
กำลังดูเมื่อกี้นี้แล้วอยู่เพื่อน
ดูอะไร
ไม่จะตายนะ
ดูตัว
โอ้ยตายตายกลางฝูงหมา สิบตัวป่ะเออเก็บเก็บกูจึงไว้เอาไว้ฆ่านิโคล่าเว้ย I'm too weak help me I'm too weak เออรับศึกอยู่ เอ้ยแม่งไม่ตายเลยแม่งมีทั้ง buff เลือด buff มีดโอ้โหไม่ตายเลย I'm
จะตาย
I'm too weak help me
พายมันเยอะ
นี่มันตอนกลางวันนะทำไมแวมไพร์มันอยู่กันได้วะเอานี่ไป holy water
อะไรอะ โอ้ มึงวิ่งออกมาจากไหนกันเนี่ยพวกมึงเนี่ยมึงออกมาจากยิมกันเหรอ Holy shit Holy shit
เนไปด้วยได้ไงวะน่ะ
เดี๋ยวนายหมาเว้ยมากำลังยื้อเวลาอยู่
อืมแปดกินโอ้ยไม่ทันไอ้เอ้ย
โอ้ no
ตัวเลยอายุกดตัวระเบิดปัญญา
ไปดูแลหมานี่ไม่ต้องสนใจฉันเฮ้ยมึงหรือมึงจะใช้มีดสองมีดคู่อีก
มัน work ยังไงกัน
ก็ฟันฟันฟันรัวๆไงสับไปสับมาฟัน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 
มันถือได้แค่ข้างเดียวอะ
ได้เหรอ
มันจะดูดเลือดแรงกว่าเดิมเลยอาจจะจากแป๊ก
ได้เหรอวะ
อะไรวะ
แป๊กแป๊กมันจะกลายเป็นแป๊ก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 อะ
เออ
แล้วนายอะไรวะเนี่ยข้างบนนะบอก
รัวรัวรัวไอ้ไม่ดูดเลยดูด
หมา
ได้อยู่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 กูทำได้อยู่
โคตรโกงเลยไอ้นายไอ้ไอ้เฟิร์สมีมีดแวมไพร์สองอันเว้ยมันมันฟันรัวเว้ยแล้วมีเอยูโกบัฟอีกเว้ยแม่งไม่ตายเลย
โอ้ทำหมา เฮ้ยเฮ้ย
นายน่าจะเล่นสายไพโลอะ
ไอ้นี่ป่ะเออ ที เอฟ สอง
Let's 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 go
โอเค
เหี้ยเขาเหี้ย
อย่างวะ
อันอันนี้หมาเราก็หยิบขึ้นเลยเออ
ยังไม่ใส่ล็อกไฟอยู่
อะไรไปยิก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 บนหลังคาออมเต็มเลย เอ้ยพี่
มึงถ้ากูกอดเต็มนี่
พี่พี่แม่งพยายามปีนขึ้นไปแม่งโดนหมากูกัดล่วงลงมา
ไม่มึงรู้แล้วว่ากูว่าถ้ากูกอดเต็มกูหนึ่งหนึ่งกับนิโคลาเทสลาได้เลย
เอ้ยนี่ไง
ไม่เนี่ยได้แล้ว
quest เสร็จแล้วนาย
แต่ข้างหน้ามัน save นะเว้ยข้างหน้ามีหมา
โอ้โห yes ไหนเนี่ยเออ ห้อง
ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยยูโกะเล่นมือแหกไปแล้วเนี่ย
ใช่มือกูมือมือกูละเอียดมือกูละเอียดเลยนะ
Happy Tree Friends นะที่ไอไอกวางมูเสียงเงินแม่งเล่นเล่นวงล็อกแล้วแม่งดีดกีตาร์เร็วๆอ่ะ
ที่มันหมุนแขนนะ
มีสอง
แม่งแม่งเพลงมันเร็วแม่งก็ดีดเตเร็วตามเลยแล้วแม่งก็แขนหลุดเลยเฮ้ยมึงขาดสิ่งนี้ได้ไงมึงไม่ซื้อไว้เนี่ย
มีสองก้อน <chuckles>
อะไรอ่ะ
อะไร
จะจะเฉลิมฉลองโดยไม่มีไฟจุดพลุได้ยังไงวะเก็บไว้เก็บไว้ก่อนดิใช้งานหมาหน่อยไหมนายเอาไป
เออว่ะ
ไม่เอาไปลุมกัดเทสลาเหรอ
ปล่อย
จะไม่เอาไปใช้ทีเดียวเหรอ
แบบเก็บเอาไปเยอะที่สุดเลย
โอเคงั้น
เก็บไป
แล้วแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้
เยอะสุดเลย
<unintelligible>
ดีกว่าคนน่าอยากดูไปรุมกัดเดนล่ามากกว่าขออัญเชิญทหารกล้าแห่งหงสาวดี
เออด้าน
ที่สถิตณอยู่ทุกสารทิศมารวมกัน
เป็นเป็นคำถามถ้าเกิดว่ามึงอยากเล่นผ่านใช่ปะ
อะไร
เวหลัง
แบบไอ้ quest ขายเทสลา
เวหลัง
มึงต้องไม่เล่นแบบที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เว้ยเราต้องเล่นรอบอื่นไปอันนั้นอ่ะ
อ่ะตรง
มันมันไม่น่าวิ่งทันเว้ย
เฮ้ยห้าหมื่นเองเฮ้ยแปดหมื่นเว้ย
มันมันมัน มันไม่พูดอังกฤษแล้ว
เออ
เฮ้ยกลัวบอลมาติดให้มึงเพิ่มไหมเนี่ยทำไมมึงงงเงียวะมันต้องมีพลังดิ
I'm I not have energy now.
เออนั่นแหละปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ <chuckles> ข้างล่างอ่ะ เอามาปิดไว้มาปิดไว้
แกมีพลังแกมีพลังฉันรอดขุมพลังอันยิ่งใหญ่ไว้ให้แกเลยเนี่ย
โอ้ thank you thank you.
โห โคตรสวยเลย
Yeah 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 no problem no problem
อ่ะ
Yeah, look at me, look at me, I'm Dubai อ่ะ
ไปเลยเอาไปเลย
Look at me look at me โอเค look at me
เออบังหลังเอาไว้ไหน
เฮ้ยระวังนะ
เออต้อง
เออ
โจรทางขวา
ต้องบังหลังไว้เว้ย เราต้องเราต้องปิดตายตรงนี้ไว้เป็นเรามันต้องไม่มีอะไรผ่านได้เว้ย
กลัวมีอะไรไปโดนแล้ว
ไม่รู้ว่าคืออะไรคือ
หมาก็อยู่ข้างบนนะมึงเห็นป่ะ
คือซ้าย ขวามือ
ไม่คือ เงินมึงอะทะลุหน้ากู
ไปไปไปตรงยาวเลยตรงยาวตรงยาวเลยหมาป่าด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
หมาป่าด้วย
กูมองไม่เห็นความเร็วมองไม่เห็นเมตร
เอางั้นเอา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 
ยังเด็ดเราเพิ่งห้าหมื่นเอง
เอาเอา
ยังใช่ไหม
สองอีกสองไหมอีกสอง
เอ็ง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 ว้า
โอ้ยไปอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ไอ้นายตายนายตายนาย
ย
ย
ตายเฮ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยเจ็บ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 
นายของตกอ่ะ
โคตรเร็วอ่ะอะไรอ่ะ
เจ็บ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  ไอ้กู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 เห็นระเบิดมันระเบิดไป
ไอ้นายตายแต่ว่าแม่งยังอยู่นี่เว้ย
ของค่าโอ้
เก็บของด่วนเลย
my god
หมามานายเร็ว
กูกูยืนหนึ่งหนึ่งโง่ๆเลยเลยเป็น
แล้วนั่นต้องยืมไอ้มาพวกไอ้พวกนี้ใช้ละ
ช่วยด้วยหมา กัดไปเลยลูก
นายวิ่งมาในรถก็หนีกูน้อง
เฮ้ยอีกตัวเข้ามาชิดมึงแล้ว
กูต้องเก็บของ
สนับสนุนเปียง รีโหลดสนับสนุนเปียง
โอ้โห
ความแม่นสนับสนุน
โดนม้ากัดนี่แย่เลยนะ
เปียง
โอ้แย่แย่แล้ว
ไม่อยู่เล่นนี่
แล้วยิงม้าทำไม
กูว่าว่าอะไรกูไม่ได้ตั้งใจกูพยายามยิงดักมันไม่ต้องยิงดักเออสนับสนุนเปียง
โอ้โห นายมาแล้ว
เอ้ยเสียงอะไรวะ
มอง โอเค
ไอ้เฟิร์สกูดูได้รัวเลย
หมา
รังเกียจมากเลยอ่ะการกระทำของไอ้พวกเอ้ยอะไรวิ่งไปหาเว้นวะ
ไม่ต้องกลัวเว้ยไอ้หมาคนนี้กำลังกัดแม่งเลย เอ้ยกูได้เสียงงำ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 รัวๆเลย
จอดดิ
ไอ้เหี้ยในในหัวกูตอนนี้เว้ยมึงเลิกเล่นตอนที่มีอะไรเถิด
โอ้ยเอ้ยหมาเว้น นั่นน่ะ
เอาเลยเอาเอา
ไอ้เหี้ย
เอา
โอ้โห
ออมหยุด
อย่าเพิ่งพูดเมื่อกี้ยังไม่หยุดอีกอะ
เอาเราเอาเอา
ขุดทองทำที่แปลก
เอาเอา If you want a happy feet ฮงฮงฮง
ๆโอ้
นี่ไงจ่าฝูงกูสีเขียว
หมาเขียว
จ่าฝูงมันนอนอืดอยู่นะข้างขวาของรถไฟเห็นไหมนะ <laughs> มันรอโดนชุบอยู่นะ
ไอ้ตั้งแต่ไหนแล้วเนี่ยตั้งแต่ซีซั่นแรกวะเนี่ยมึงไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยโอ้ thank you oh my god อ่ะ
ไม่ซื้อแล้วเว้ย เนี่ยซื้อละ
อ๋อปิดไว้เว้นปิดไว้
damn
ออมต้องปลอดภัยที่สุดเว้ยเว้น
Yeah.
มันต้องไม่มีอะไรเข้าออกได้เว้ย
ใช่
แม้แต่อากาศ
โอ้ยหมากูดันออกมาเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องค่อย
เงี้ยวะ No come on come on retreat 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 กลับมาเร็ว
ไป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 ครับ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 
retreat ตรึง retreat
เว้นเราได้เว้นเว้นเราเราได้ไส้กรอกมาหนึ่งเลย
โอ้
ๆไส้กรอกมา
ส่วนผสมที่ลงตัวแต่ศาสตราจารย์น้องพืชได้เติมสารวิเศษบางอย่างลงไปในส่วนผสมโดยตั้งใจ
เติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยตั้งใจ
เฮ้ยหมาขวามือ ขวาขวามา
เจ้าอีกเหรอ
เอา เอาอีกนี่กูเอาให้สุดมึง
เอา ออมหยุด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 
มึงมึงสู้กับนิโคล่าเลยนะเว้ยมึงรู้เปล่าอะไรที่จะนานมากกว่านี้เว้ยคือการที่กูจัดท่าหมาคนนี้ถ่ายรูปอีกรอบเว้ย
เอาไปไกลๆหน่อย
เป็นนี่ด้านหลัง
เร็วๆๆกูเป็นพยายาม
เร็ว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 
หมดยังหมดยังหมดหมดหมดรถยัง
อะไรเนี่ยเป็น
กูพยายามอยู่แบบไอ้นายเจ๊นายช่วยเลี้ยงเลยนายเลี้ยงนายเลี้ยงไปแล้ว
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าเฉย
ออกฟ้าผ่าฟ้าผ่าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงกูอย่า
เรามีสายเราเรา
เพราะว่าเนี่ยไม่ดีเออไม่มีสารฟ้าไม่มีสารฟ้าไม่สารฟ้าไม่มี
อย่า เร็ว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 
เออ
สารฟ้า
ระวังระวังระวังรีบเร็วรีบรีบ
เรามีสายเราฟ้าอยู่ใกล้ๆ
เสร็จละไปเลยไปเลย
ไม่ช่วยอะไร
แป๊บนึงอ๋อโอเค
เก็บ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 
มาไปเก็บเก็บโอ้โห
เก็บเก็บเก็บแล้วก็ไปปล่อยทีเดียวก็
ใส่ใส่ใส่ไม่ถูกแล้วใส่ไม่ถูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราปล่อยไป
ไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้
หมาใหญ่นะเอาตัว
เพื่อเราค่อยเคลียร์ด้านหน้าก่อนเปล่า โอ้ยโจรเอ้ยโจรด้านซ้ายมือไว
ต้องเคลียร์ก่อนนะต้อง
กูแย่ละ
ปล่อ้ยไปปล่อยไป
กูแย่ละ
ลบลบลบ
อย่าไปโดนยิงนะเว้ยกูเดี๋ยวช้า
ถึงแล้วถึงแล้วเพิร์ถึงแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปสุดเลย
เข้าไปเข้าไป
อะไรนะแล้วแล้วกูล่ะอ๋อ
<chuckles>
อ๋อ
โอ้
แอม
อ๋อ
โอ้ เก็บเงินเก็บเงินเก็บบอลโอ้โหโอ้โห
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บอ๋อนั่งอยู่แม่ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ
อ๋อมันเก็บแล้ว
โอ้กูไม่ได้แดกกูเห็นระเบิด
เออเอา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 เก็บไว้นั่งนั่งนั่งเอานั่งไปนั่งกลับกลับไปนั่งเดิมกลับนั่งเดิม
ไม่ไม่กูเห็นระเบิด
ไอ้เอามันเก็บแล้วมันเห็นแล้ว
เออออมไม่ออกไม่ได้ตอนนี้
โอ้ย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 
เดี๋ยวรับทุกคนรอนิโคลามาแล้วปล่อย
ไอ้เอามึงไม่มึงเก็บบอลมึงก็ชิบหายดิ มึงเห็นไหม
เอ้ยไม่ไม่นี่ก็ลามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วนะเดี๋ยวจะไปยิงไหมกูจะไปตีไหม
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงขอ
นายหมาไปนาย
เฮ้ยหมาอย่าเพิ่งดิมึงปล่อยแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่กูเอาหมาให้นายไหม
อ๋อนู่นนู่นนายตัวนู้นนะ
ยูโกดีนะยูโก
มันยิงกูเนี่ยไอไอพวกนี้
โกดีดิยูโกเดินตามเราแล้วดีเลยเว้ย มึงเอาหมาให้เว้นอะไรพวกนี้ไปก็ได้
นายนายนายถือถือไอ้ไอ้หน้ากากไอ้นี่ไปนะไอ้หน้ากากหมาใหญ่ไป
หมดแล้ว ตอนนี้หมาในตัวนายมันใส่ตันแล้ว
ป้อมปืนมันยิงกูรัวเลย
แล้วออมแล้วออมไปเจอ
อุ้ยนิโคล่ามาแล้ว
มาแล้ว
อะไร
นิโคล่ามาแล้ว
แป๊บนึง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 
ปล่อยแล้วไป
นาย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 
อยู่ไหนอะออกมาสังเวยความแค้นนะบัดนี้
มันลุกมันมันไปกัดกู
ออกมาเฮ้ยไปกัดไปกัดที่โคล่าดิ
เอาออกไป
นายนายไปชุบนายไปชุบเอาหน้ากากไปชุบเร็วนะ
แป๊บนึงอะไรมาติอะไรมาอยู่ในนั้นวะ
หน้ากากไปชุบ ผมไปมันอยู่ในกำแพง
เจอแล้วเจอแล้วอะไรยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
มีหมาใหญ่กำลังนี่อยู่
โอ้ โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า
โอ้ เอาวิญญาณของมันมาหมาทหารกล้าของข้า
เอาเฮ้ย เฮ้ยมันมันเรียงอะไรอ่ะ
อ๋อมันมีตัวแอบอยู่ใต้รถ
ฮู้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 
ป่า นี่นี่ไงเออ
ฮู้
เดี๋ยวมาแล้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 ว
ตอนนี้เพิ่มไปไหนละ
เออ
มายูโกดียูโกกูจะตายแล้วยูโก
อยู่อยู่
We did it my friend we did it Oh hello
ยูโกกูก็ drop drop ยา drop ยาดูนี้เลยไม่ไม่ snake oil bandage อะไร
เออโดนแล้วโดนแล้ว
เออมึง ปุ๊บ the fuck snake oil กันมึงรู้จักไหม
ตอนนี้ก่อนไม่ได้ใส่ไว้ในตัวนะตอนนี้เออนายบอกนะ
มึงจะไปไหนมันไม่ทัน
เอาจริงเอาเว้นว่าถ้าเกิดเราฆ่าเร็วมันทันได้เลย มันวิ่งเร็วมากเลย
เอาไปไหนวะ
We did it my friend We did it อยู่ท่ามกลางฝูงหมาผู้ทรงพลังแข็งแกร่ง
ยิงมาทิ้งยิงมาทิ้งไป จังหวะนี้แหละที่เราเอาคืนนะ <chuckles>
คุ้มกันฉัน
ว่าเฉย
นายจังหวะนี้ได้เราเอาคืนนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องการใช้กองทัพหมาไปบ่
มันไม่ได้ใช้แล้ว
ขอเขียนส่วนตัวแล้ว
งำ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 
ไม่ได้คือเป็นฆ่าหมาตัวเองไม่ได้เลย <chuckles> คนอื่นฆ่าได้เลย
อ่าไปไปเดี๋ยวจบแล้วอ่าไปไปหมดเลยไปหมดเลย
เย้
โอ้
ไป ได้เสียได้เสียไปโจ
เออสบายกูได้บอลฟรี
แต่แต่ตัวออมกระเด็นเลยอะโคตรสนุกสนานอะ
เรารักใน
โอ้มึงแย่แล้วไอ้หนูดูห่างๆกูนึกว่าเป็นไฟทอดอะ แม่งเป็นพันแล้วเหรอวะมันโอ้เอาจริงดิ
มันเล่นยังไงนะคำถาม
มันมันกีมันมันโอ
ทำอะไรวะพันครั้ง
มันโอลิมปิกเหรอไอ้แล้วผู้หญิงคนนี้คอหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยกูไม่เห็นคอแล้วนะ
อืม
เอวลอย
เอวลอยได้
ไอ้ดูสกีคนนี้นะโชว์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 ผู้โชว์สะดือแกทำได้กิลลี่แกทำภารกิจเสร็จไปอีกวันหนึ่งแกไปนอนได้แกถูกปลดแกถูกปลดแล้วแกไปนอนได้